ประเด็นในวันนี้ที่เราอยากจะพูดคุยกันก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะของเราก็คือหัวนม
เราพยายามจะไขปริศนานะคะว่าทำไมการโนบราเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่เราคุยกันไม่จบไม่สิ้น
การที่เราเลือกที่จะไม่ใส่บราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของตัวเราในการเลือกที่จะใช้ชีวิตบนความสบายบนสิทธิที่เราเลือกที่จะไม่ใส่มันเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกแต่งตัวของผู้หญิงวะ
อืม
การที่เราโชว์หัวนมมันไม่ใช่ใบอนุญาตที่จะทำให้คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับเราก็ได้อะ
อืม
คือต้องแยก mindset นี้ออกจากกันได้แล้วว่าแต่งตัวโป๊เท่ากับถูกละเมิดทางเพศ
Human Being Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมอง กระเทาะความคิด และตั้งคำถามกับประเด็นทางสังคม ไปพร้อมๆกับพวกเรานักเคยเรียนมานุษยวิทยา
สวัสดีค่ะ พบกับ Human Being Podcast อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเจนค่ะ
น้ำค่ะ
กลางค่ะ
สำหรับหัวข้อในวันนี้ประเด็นในวันนี้ที่เราอยากจะพูดคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะของเราก็คือหัวนม
เราพยายามจะไขปริศนานะคะว่าทำไมการโนบราเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่เราคุยกันไม่จบไม่สิ้นเนาะมันมีการต่อสู้มาเนิ่นนานมากแล้วในอเมริกาเองหรือในยุโรปเองก็มีเฟมินิสต์ที่พูดเรื่องหัวนมพูดเรื่องการโนบรามาตลอดจนทุกวันนี้หลายปีมากๆแล้วอะไรเงี้ยหัวนมก็ยังเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไม่จบไม่สิ้นในไทยเองมันดูอาจจะเป็นเรื่องใหม่เนาะกับการที่ผู้หญิงจะโนบราออกไปใช้ชีวิตปกติแล้วถ้าใครทำหรือใดๆก็จะมีปัญหามากมายที่ตามมาเราก็จะมาพูดคุยกันว่าทุกคนเป็นอะไรกับหัวนมของฉันหรือของใครก็ตามคือทุกคนเป็นอะไรกับหัวนมแล้วประเด็นคือหัวนมผู้หญิงด้วยเด้อเพราะว่าหัวนมผู้ชายอ่ะไม่เป็นอะไร
ถ้าเราเห็นชายเปลือยอกอ่ะก็จะไม่เกิดตั้งคำถามไม่เกิดปัญหาไม่เกิดแบบเสียงแซงแซ่หรืออะไรไม่มีอะไรเป็นปกติการที่เดินผ่านชายเปลือยอกก็จะเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อไหร่ที่
ผู้ชายสามารถแบบถอดเสื้อหยุดแบบถ่ายปกนิตยสารอะ
อืม
มีแค่กางเกงในอย่างเดียวทำได้
แต่พอเป็นหญิง
แต่ถ้าผู้หญิงก็คือต้องมีเซ็นเซอร์ต้องมีนู่นนั่นนี่มาปิดไว้
อืม
เซนส์ของการถ่ายแบบที่ผู้ชายใส่แค่กางเกงในตัวเดียวหรือชุดว่ายน้ำตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ได้แต่ผู้หญิงอ่ะคือถ้าสมมติคุณใส่แพนตี้ตัวเดียวแล้วข้างบนคุณไม่ได้ใส่บรานะแล้วคุณแค่แบบเอามือปิดไว้อ่ะ
อืม
เซนส์มันโป๊ยิ่งกว่าการที่ใส่ที่มันเซ็กซี่นะเพราะว่ามันไม่มีบรา keyword คือบราเว้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของนมของเต้านมหรือหัวนมหรือฐานนมกู keyword คือมึงไม่ใส่บราแล้วมันดูโป๊แค่นั้นเลยในกรณีถ่ายแบบด้วยนะ ซึ่งสำหรับเราประเด็นคือผู้ชายโชว์ได้แต่ผู้หญิงโชว์ไม่ได้อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าใน sense ของเราเองอะเราก็ไม่ได้จะถอดเสื้อเดินไปเดินมาหรอกเพียงแต่ว่า แค่บางครั้งหรือไม่ใช่บางครั้งเลยก็แค่อยากจะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องอึดอัดกับเสื้อในอะทำไมมันยากเย็นจังวะในสังคมนี้อะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันก็จะมีกฎหมายที่ห้ามผู้ชายอะโชว์หน้าอกเหมือนกันใช่ไหมในอเมริกาอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
แต่วันหนึ่งเหมือนเขาก็ฟ้องร้องกันจนชนะอะแล้วผู้ชายก็สามารถที่จะเปลือยอกใน สถานที่สาธารณะได้ไม่ได้เข้าข่ายอนาจารแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเว้ยเป็นเข้าข่ายอนาจาร แล้วกฎหมายก็แก้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยปัญหาคืออะไร
คือนอกจากกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความศีลธรรมความไม่เหมาะสมแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศการไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศการเห็นแล้วมันจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วหัวนมมันก็คืออวัยวะหนึ่งการที่เราเลือกที่จะไม่ใส่บราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของตัวเราในการเลือกที่จะใช้ชีวิตบนความสบายบนสิทธิที่เราเลือกที่จะไม่ใส่มันเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกแต่งตัวของผู้หญิงวะ
อืม คือที่มันน่าสงสัยก็คือการที่ผู้หญิงเลือกที่จะไม่ใส่บราหรือเลือกที่จะโนบราการกระทำเนี้ยก็ไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ใครเลยนะนึกออกไหมคือมันเป็นสิทธิในการตัดสินใจกับเนื้อตัวของตัวเองด้วยซ้ำอะเราไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ใครด้วยซ้ำแต่พอผู้หญิงเลือกที่จะโนบราหรือว่าเลือกที่จะไม่ใส่บราหรือเลือกจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่ามันกลายเป็นเซนส์ของการว่างั้นกูก็มีความชอบธรรมในการที่จะไปละเมิดเนื้อตัวของผู้หญิงที่ไม่ใส่บราก็ได้อย่างนี้เหรอคือเข้าใจปะ
หรือแม้แต่เลือกที่จะโชว์เลยถอดเลยเหลือแค่ topless ไปเลยอย่างเงี้ยก็ยังแบบถูกคนอื่นมาจับมาดูดหรือมาอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็
มาจ้องมองมาละเมิดเนื้อตัวเต็มไปหมดอืม
ละเมิด ด้วยสายตา
ซึ่งมันงงอะว่าแบบอ้าวการที่เลือกจะโนบรามันก็ไม่ได้ไปละเมิดใครแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นว่าให้สิทธิ์คนอื่นมาละเมิดกูเหรอก็ไม่ใช่ไง
คือหัวนมเราอะแต่ไปหนักหัวคนอื่นอันเนี้ยแค่นี้เลยอะเรื่องนี้คือแบบหัวนมกูอยู่ตรงตัวกูแต่ว่าคือมึงรู้สึกไม่อยากมองมึงรู้สึกว่ามันอุจาดหรือว่ามันก็สิทธิ์ของคุณก็คิดไปเลยว่าแบบเราเป็นผู้หญิงไม่ดีคุณก็คิดไปเลยว่าเราแบบไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยแต่คุณทำได้แค่นั้นนะสิทธิ์ของคุณคือแค่นั้นสิทธิ์ของคุณไม่มีสิทธิ์มามองจ้องหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกเราว่าแบบไปใส่เสื้อในซะมันรำคาญลูกตาฉันอะไรเงี้ย
อืม
ตามึงแต่หัวนมกูอะไรเงี้ย
อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันถูกไหมแต่รู้สึกว่าคือเหมือนสังคมเราอ่ะมันไม่ค่อยซีเรียสอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิทธิและเสรีภาพโดยเฉพาะเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นและของตัวเองแทบจะไม่เคารพกันเลยอ่ะเพราะสังคมไทยอาจจะไม่เคยชินกับเรื่องสิทธิและเสรีภาพแน่ๆเลยก็เลยแบบกูไม่เคยเคารพเสรีภาพของคนอื่นที่เขาอยากจะเลือกแต่งแบบนี้เลือกใส่เสื้อผ้าแบบนี้การโชว์การอยากจะโป๊การอยากจะใส่เดี่ยวเกาะอกนั่นก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกอ่ะมันคือการเลือกของเขาเราก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาเลือกอะไรเงี้ยแต่เรากูรู้สึกว่าสังคมไทยแม่งไม่ค่อยเคารพอ่ะ
พ่อแม่เราอ่ะก็มีสิทธิ์ในการทำอะไรกับเนื้อตัวเราก็ได้นึกออกไหมตอนเด็กๆอะเนาะคือเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่ให้ความสำคัญกับเนื้อตัวร่างกายของตนเองมาตั้งนานแล้วอ่ะคือตอนเด็กๆคือใครอยากจะหอมแก้มเด็กก็ได้เพราะน่ารักอย่างเงี้ยมันได้หรอหรือจะแบบ
อืมอืมอืม อืม ใครอยากจะจับจูเด็กก็ได้
โอ้ใครอยากจะจับจูเด็กแม่กูก็อยากจะหอมจูหลานกูตลอดเวลาอะไรเงี้ยกูก็รู้สึกว่าคือเราเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องเนื้อตัวสิทธิเสรีภาพมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
ก็คือถ้าอิงในบริบทประวัติศาสตร์อะนะด้วยสภาพอากาศไทยอะนะคนไทยก็เปลือยอกมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเปลือยอกกันมาตลอด
อืม
แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าการปกปิดร่างกายอะมันผูกไว้กับความเป็นชนชั้นด้วยนะในสังคมไทยอะเพราะเมื่อก่อนอะเสื้อผ้าไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆอะเนาะคนส่วนใหญ่ก็จะต้องมีแค่อะไรอะส่วนล่างอะปกปิดแค่ส่วนล่างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วก็เสื้อผ้ามักจะได้มาเมื่อคุณทำความดีความชอบบางอย่างแล้วกษัตริย์ก็จะให้เป็นรางวัลดังนั้นเรารู้สึกว่าการที่เริ่มมีแนวคิดที่จะต้องปกปิดร่างกายปิดของสงวนหรือปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความผูกไว้กับความเป็นชนชั้นบางอย่างในสังคมไทยมาตั้งแต่เดิมแล้วอะแล้วมันก็นำไปสู่การว่ามึงต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะ
อืม อืม อืมอืมใช่
อืม เนี่ยมันก็จะ
ใช่ มันลากยาวมาจนถึงตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้เลย
ใช่ ใช่ดังนั้นมันก็จะมีวิธีคิดที่กรอบความคิดคนไทยอยู่อะที่นอกจากเรื่องที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสิทธิและเสรีภาพในเนื้อตัวร่างกายแล้วอะก็จะมีกรอบของความเป็นชนชั้นกรอบของกาลเทศะความถูกต้องความดีงามฉบับแบบไทยๆอะ
อืม อืมอืม
คือจริงๆในช่วงที่เราพยายามพัฒนาประเทศให้มีความเป็น civilizing process ต่างๆก็คือความตะวันตกเข้ามาเนาะการใส่เสื้อผ้าการปกปิดร่างกายเป็นเซนส์ของ civilize อะของการเป็นผู้ที่เจริญแล้วของยุควิกตอเรียนอะอำนาจยุคนั้นที่เข้ามากำกับก็อ่ะเปลี่ยนให้ไทยต้องมาใส่เสื้อผ้าปกปิดแล้วก็กลายเป็นประเทศที่เจริญเพราะว่าถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นพวกแบบบาบาเรียนอะเป็นพวก
อืม อืม ไม่
อันตราย
เถื่อน
เจริญ
ล้าหลัง
มาเถื่อน
อืม
การใส่เสื้อผ้าก็เลยประยุกต์เข้ามาหลายอย่างอะนะคือหลายอย่างที่รวมกันแล้วทำให้เราจะต้องปกปิดร่างกายแต่ประเด็นคือ
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องศีลธรรมเป็นเรื่องอารมณ์ทางเพศอะไรเงี้ย คือประเด็นคือมันไม่ได้เป็นปัญหาแค่ไทยด้วยนะอีเรื่องหัวนมเนี่ยต่างประเทศแม่งก็เป็นอะคือ
อืม
มันเป็นปริศนา จริงๆว่าเป็นอะไรกับหัวนมอะไรเงี้ย
ที่ย้อนกลับไปว่าทำไมในยุควิกตอเรียนต้องปกปิดร่างกายตั้งแต่คอผู้หญิงอะนะต้องปกปิดตั้งแต่คอจนถึงปลายเท้าขนาดนั้นมันก็เป็นคำสอนและคำสั่งจากศาสนาอะมึงเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าการที่
ใช่
จะต้องเปิดเผยเนื้อตัวร่างกายมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดราคะหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะไปมีเซ็กกันและการมีเซ็กโดยที่ยังไม่แต่งงานกันมันก็เป็นบาปนึกออกไหมคือเมื่อก่อนอะแม้กระทั่งการช่วยตัวเองอะก็เป็นการทำผิดต่อพระเจ้าอะเป็นบาป
ก็บาป อืม
เพราะคุณกำลังฆ่าชีวิตเหล่านั้นมึงเข้าใจปะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือถ้าน้ำอสุจิไม่ถูกปล่อยในมดลูกอ่ะไม่ถูกปล่อยในอวัยวะเพศผู้หญิงอ่ะมันจะไม่เกิดลูก
อืม
แล้วดังนั้นน่ะคือบาปคืออสุจิมีไว้เพื่อกำเนิดทายาทเท่านั้นคำสอนในศาสนาคริสต์ในช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าช่วยตัวเองแล้วจะตาบอดอ่ะเขาเป็นแบบมอตโต้อย่างนี้
ใช่ อืม อืม
อ่า
เลยนะ
เออใช่ใช่
เออช่วยตัวเองแล้วจะตาบอดคือน้ำว่าวเนี่ยมีเอาไว้เพื่อทำให้เกิดลูกเท่านั้นห้ามมีไว้เพื่อแบบ entertainment ใดๆอ่ะ
ด้วยวิธีคิดแบบเนี้ยด้วยคำสั่งและคำสอนทางศาสนาแบบเนี้ยมันทำให้คนจะต้องปกปิดเนื้อตัวร่างกายมึงเข้าใจปะเพราะว่า
อืม
กูไม่อยากจะเป็นบาปกูไม่อยากทำผิดต่อพระเจ้าและแนวคิดเหล่านี้มันก็ได้ขยายไปในช่วงนั่นแหละล่าอาณานิคมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มาจนไทยนั่นแหละประวัติศาสตร์การใส่เสื้อผ้าก็คือถ้าจะบอกว่าหัวนมแม่งทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะเออคือเมื่อก่อนเขาก็อยู่กันได้อ่ะ
แต่แม้กระทั่งในปัจจุบันมันก็ยังมีชนเผ่า
ทางแอฟริกาทางลุ่มแม่น้ำอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กูเลยรู้สึกว่าการปกปิดเนี่ยแหละทำให้มันกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยคือ
ชุดชั้นใน
sex object เพราะว่า
ต้องปิดซ่อนใช่ไหม
มึงพยายาม ปกปิดต้องซ่อนมันไว้
อืม อืม
กูรู้สึกว่าส่วนหนึ่งอะที่มีส่วนมากๆที่ทำให้หัวนมแทนที่จะเป็นแค่อวัยวะหนึ่งอะมันกลายเป็น
อืม
sex object อะก็คือสื่อนะส่วนตัวนะ
อืมใช่
อืม
ใช่
เออ
อืมอืม
เพราะดูได้จากอะอย่างเช่นเคยไปอ่านเจองานชิ้นหนึ่งมาเขาบอกว่า
คือ
คนญี่ปุ่นอะส่วนที่เซ็กซี่ที่สุดของคนญี่ปุ่นอะนะก็คือท้ายทอยนะเว้ย
อืม
เพราะว่าตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเห็นได้จากหนังญี่ปุ่นหรือว่าการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีฉากแบบอะไปงานวัดใช่ไหมงานฤดูร้อนตัวละครแต่งตัวด้วยชุดยูกาตะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่มีการรวบผมขึ้นไปเก็บผม
อืม
หรือก้มหน้าลงจนเห็นท้ายทอยอ่ะตัวละครชายอ่ะก็มักจะมีอาการเขินอายหรือโทนภาพที่แสดงออกมามันจะแบบถ่ายท้ายทอยให้ดูเป็นมีเชิงแบบเย้ายวนโรแมนติกเซ็กซี่อ่ะมึงเข้าใจปะ
อืม
เออ
อืม
เนี่ยมันก็เป็นผลหนึ่งของสื่อนะ
มีปัจจัย อืม
ใช่แล้วคือหัวนมอ่ะมันก็กลายเป็นแบบในสื่อนะที่เรารู้สึกมันถูกทำให้แบบ เซ็กซี่อ่ะเย้ายวนอ่ะในหนังในใดๆก็ตามคือเห็นหัวนมเป็นอะไรที่แบบวู้เออสื่อเอยอะไรเอยทุกอย่างมันทำให้หัวนมกลาย
จะถอด จะถอดแล้วอีกนิดเดียวจะถอดแล้วนู่นนั่นนี่
เออเออคือมันเลยทำให้หัวนมกลายเป็นแบบเป็นสิ่งพิเศษอะแล้วก็เป็น
อืม
sex object แหละถูกทำให้มันกลายเป็นส่วนที่เร้าอารมณ์คือนอกจากไททอยของญี่ปุ่นที่มันดูเร้าอารมณ์แล้วสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าวาทกรรมแม่งทำให้อวัยวะหนึ่งกลายเป็น
อืม
sex object ได้อะมันคือเรื่องจริง ในยุคหนึ่งที่จีนอะคลั่งผู้หญิงเท้าเล็กอะคือเขาอะยิ่งเท้าเล็กยิ่งเซ็กซี่
เป็นเท้าดอกบัว อืม
ใช่คือเขาจะ
ที่เอาแบบผ้ามาพัน
อืม
ใช่ คือเขาหักเท้าหักนิ้วหักเข้าไปให้มันทับกันน่ะจนมันเป็นแผลจนมันเละจนมันเน่าแล้วก็ เอาผ้าพันไว้ให้แผลหายแล้วกลายเป็นเท้าเล็กมากๆอ่ะยิ่งคนไหนเท้าเล็กแปลว่าเซ็กซี่มากอย่างเงี้ยอ่ะในยุคนึงอ่ะเท้าแม่ยังกลายเป็น sex object อะ ดังนั้นมันสำหรับเรามันก็เป็นเรื่องวาทกรรมจริงๆที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงยุคนึงที่หัวนมไม่เซ็กซี่เพราะมันเป็นเรื่องวาทกรรมมันคือเรื่องการใช้อำนาจสื่อเข้ามาอะไร
มันถูกผลิตซ้ำอะไรบางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม อืม
จนส่งไปสังคมสังคมก็สื่อก็มาผลิตซ้ำสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาจนกลายเป็นว่าเรื่องที่ต้องปกปิดหัวนมกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม ใช่เราทำให้มันดูเป็นเรื่องปกติที่ตั้งแต่เด็กอ่ะคือโตขึ้นมาหน่อยนมเริ่มแตกแล้วทุกคนก็ต้องไปซื้อ
อืม
First Bra มาใส่นึกออกปะคือเพื่ออะไรวะ
จะปล่อยให้แบบเห็นไม่ได้นะใส่ชุดนักเรียนแล้วแบบปล่อย
คือ ใช่
ไม่ได
ใช่
้
มันไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อตัวร่างกายที่เราจะถูกกำกับอะสำหรับเราคือค่าเสื้อในค่าบราอะไรเนี่ยแพงมากนะ
อืม
ใช่
แพงมากจริงๆสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยค่าเสื้อในคือตัวหนึ่งก็แบบอย่างต่ำดีๆสักหน่อยก็แบบ 5-6
ร้อยแล้วอ่ะเออ
อันนี้คือแบบขั้นต่ำที่เราจะประคองให้เรารู้สึกใส่สบายหรือโคมแม่งไม่ทิ่มนมกูเป็นต้นอย่างเงี้ยคือมันต้องมีทั้ง ร่างกายที่เราต้องเสียไปสมมติอย่างเราอ่ะเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอึดอัดเวลาใส่เสื้อในเราก็รู้สึกว่าไม่ใส่มันสบายกว่าคือนอกจากเรื่องเงินก็จะมีร่างกายที่เราก็ต้องสูญเสียไปแล้วเรารู้สึกว่าสมมุติว่าอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใส่บราโดยส่วนใหญ่นะถ้าไม่ได้จะต้องไปประชุมจริงจังอะไรเงี้ยสำหรับเรามันเป็นการพยายามต่อรองอะพยายามต่อสู้กับทั้งอำนาจวาทกรรมวัฒนธรรมใดๆก็ตามเรารู้สึกว่าอันนี้คือการต่อสู้ของกูเลยอะเป็นการต่อสู้กับชุดความคิดหลายชั้นด้วย
เพราะว่าเมื่อเราได้ลองโนบาแล้วอะแล้วคุณได้ออกไปต่อสู้แบบบนพื้นที่สาธารณะนั้นจริงๆคุณจะเจอเลยว่าสังคมเนี้ย
มันมีแรงปะทะ
เขากำลังอะไรกับสิ่งที่คุณทำอยู่มันคือสะท้อนให้เห็นแบบหลายอย่างมากๆกับการที่คุณเลือกที่จะโนบาเสรีภาพทางการแต่งกายของคุณอะแต่มันกลับถูกละเมิดถูกคุกคามถูกไม่เคารพหลายอย่างมากเลยมันทำให้เราเลยต้องมาคุยกันในวันนี้ว่าแบบเฮ้ยปริศนาของการโนบาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ แต่อย่างเรากับเจนเองอย่างนี้ใช่ไหมที่โนบาเราก็โนบาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยมันนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงก็คือคุณจะโปและคุณจะกลายเป็นเหยื่อของความไม่ปลอดภัยคุณจะกลายเป็นคุณแต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้คุณจะกลายเป็นเหยื่อของการข่มขืนมันจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม
victim blaming
คือแบบ ก็คุณไปแต่งตัวโป๊เองนี่ อ่ะ
เออใช่
ก็คุณไปใส่สายเดี่ยวเกาะอกเองนี่
ซึ่งคือทุกวันเนี้ยมันยังถูกพูดถึงแบบนี้อยู่เลยนะในกระทู้พันทิปล่าสุดที่เราไปอ่านแล้วเราแบบหัวร้อนมากคือเขาก็ไปบอกว่าเขาอะโนบาไปรับอาหารจากแก๊ปแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านตัวเองนะแล้วก็รับของจากแก๊ปนอกบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
คนในบ้านไม่พอใจมากที่เขาทำแบบนี้เขาเลยมาตั้งกระทู้ถามว่ามันผิดมากไหมประเด็นคือคนที่มาเม้นต์อะบอกว่าผิดหมายถึงว่าส่วนใหญ่อะบอกว่ามันไม่ปลอดภัยคือคุณคิดว่ามันไม่เป็นไรแต่มันก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเป็นไรไหมสิ่งสำคัญคือคุณต้องแต่งตัวให้ดีไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาทำกันแบบนี้แล้วแบบยุคเนี้ย2021อะเรายังคือแต่งตัวในบ้าน
อืม ดี
ที่สำคัญที่สุดคืออยู่ในบ้านไงอยู่ในบ้านตัวเอง
ใช่ นี่ขนาดอยู่ในบ้านนะยังโดนด่าขนาดนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเราที่โนบาออกไปนอกบ้านเป็นปกติอะจะโดนพูดถึงยังไง
อืม
เออแล้วมันก็นั่นแหละคือเขาก็จะพูดทำนองว่าไม่ใช่อะไรเราเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณเฮ้ยสำหรับเราถ้าสมมติคุณไปดู นิทรรศการที่เขา ทำว่าคนที่โดนข่มขืนแต่งตัวยังไงตอนที่โดนข่มขืนน่ะคุณจะไม่พูดสิ่งนี้เพราะว่าเหยื่อที่โดนข่มขืนทุกคนคือใส่แขนยาวขายาวล่าสุดเลยคือในไทยเนี่ยแหละเมื่อไม่นานมาเนี้ยเด็กผู้หญิงขี่มอไซค์ไปเติมน้ำมันตอนคืนน่ะใส่แทบจะแบบดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นผู้หญิงแล้วอะคือแขนยาวขายาวตัวโค้ง
อืม
พวกแม่งก็คือถ้าเจออะเขาก็เอาไปข่มขืนคือมันไม่ใช่ชุดคือคุณไม่มีสิทธิ์ด้วยคือต่อให้มันเป็นชุดหรือมันไม่ใช่ชุดสิ่งหนึ่งคือคุณไม่มีสิทธิ์ไปโทษเหยื่อ
อืม อืม ใช่
ทุกกรณีของการข่มขืนคุณไม่มีสิทธิ์ไปโทษเหยื่อ
ใช่
ใช่
และอีกอย่างก็คือเราก็จะกลับไปเรื่องเดิมนะเรื่องที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นก็คือต่อให้เขาจะแต่งตัวยังไงอะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปละเมิดเนื้อตัวร่างกายเขาไง เนี่ยคือเซนส์มันคืออันนี้เลย
ใช่ อืม
ต่อให้คุณจะเกิดอารมณ์คุณก็จะจัดการอารมณ์ของคุณ
ใช่
แค่นั้น
ใช่
คือการที่คุณมีอารมณ์มันไม่ได้ผิดแต่เมื่อไหร่ที่
เออ
อืม
คุณมีอารมณ์แล้วคุณไปละเมิดเนื้อตัวร่างกายคนอื่นไปข่มขืนเขาไปใช้ความรุนแรงกับเขานั่นคือมึงผิด
ในกรณีนั้นด้วยนะในกรณีที่ไม่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงเนี่ยมันก็เนื้อตัวของเราแล้วคุณไม่มีสิทธิ์แต่ประเด็นคือข้อเท็จจริงคือเหยื่อที่ถูกข่มขืนไม่ใช่คนที่แต่งตัวโป๊เหยื่อที่ถูกข่มขืนไม่ใช่คนที่แต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้อะไรแบบที่คุณว่าเออ
อืม
อืม
คือมันสองประเด็นซ้อนกันอยู่หนึ่งเราจะแต่งตัวไงก็ได้คุณไม่มีสิทธิ์สองจากข้อเท็จจริงจากสถิติคือคนที่โดนข่มขืนไม่ได้ใช่คนที่แต่งชุดโป๊
อืม
อืม
คือต้องแยก mindset นี้ออกจากกันได้แล้วว่าแต่งตัวโป๊เท่ากับถูกละเมิดทางเพศ
อืม เออมันไม่ใช่เป็นใบอนุญาตอะการที่เราโชว์หัวนมมันไม่ใช่ใบอนุญาตที่จะทำให้คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับเราก็ได้อะอืม
เห็นด้วย
ทำไมฉันแบบทั้งหมดนี้ที่ฟังมากูก็ยังรู้สึกว่ามันคือปิดตาธิปไตยมันคือชายเป็นใหญ่ทั้งหมดต่อให้คำพูดนี้ออกมาจากปากของผู้หญิงแล้วใช้เซนส์ของคำว่าเป็นห่วงมันก็คือการที่คุณกำลังกดทับผู้หญิงอยู่ดี
คือเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าในแง่ถ้าสมมติจะพูดว่ามันเป็นเรื่องของเฟมินิสต์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือการต่อสู้นะสิ่งนี้คือการต่อสู้ของเราของผู้หญิงรวมถึงของผู้ชายด้วยนะผู้ชายก็ออกมาต่อสู้ได้แค่ตรรกะง่ายๆอ่ะมันไม่เข้าใจว่าก็ผู้ชายโชว์ได้ผู้หญิงโชว์ไม่ได้แล้วทุกคนมีปัญหาหัวนมเรารู้สึกว่ามันเลยเป็นเรื่องที่ต้องพูดแล้วเราต้องดันมันออกไปมันคือเราเคยเจอผู้ชายบางคนนะที่ก็บอกว่าตัวเองเป็นสายประชาธิปไตยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงจะต้องออกมาพูดอยู่นั่นแหละว่าโชว์หัวนมได้โชว์หัวนมได้คือจะโชว์ก็โชว์ไปไม่มีใครเขาอะไรหรอกสำหรับเราคือไม่ใช่ส่วนที่เราจะโชว์ก็เรื่องของเราอันนั้นก็คือท้าต่อสู้ในภาคปฏิบัติการเรายังทำตรงนั้นอยู่แล้วในของคนที่พูดแล้วตัวเองไม่ได้โนบาแต่อยากพูดเรื่องเนี้ยมันก็ถูกต้องมันต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันเราจะโนบาแล้วถ้าประเด็นทางสังคมมันไม่ถูกพูดถึงอ่ะแล้วเราจะโนบาถ้ามันไม่ถูกขับเคลื่อนสเกลใหญ่
อืม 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 เออ เออ อืม ใช่ ใช่ เออ
มันต้องพูดแล้วถ้าใครทำได้เรารู้สึกว่าอยากทำเราควรทำเราควรได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันจะต้องควบคู่กัน ทั้งภาคปฏิบัติการแล้วเรื่องที่พูดเราก็ต้องพูดให้ประเด็นมันขยายใหญ่ขึ้นจนมันสามารถพูดได้เป็นปกติ
คืออย่างหนึ่งมันคือการปฏิบัติในปฏิบัติจริงๆคือถ้าคุณเลือกที่จะโนบาก็เลือกที่จะโนบาจริงๆแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันก็ต้องเปลี่ยนความคิดของคนในสังคมในวงกว้างมันก็ต้องทำไม่งั้นคุณโนบาไปทำไมในเมื่อคนในสังคมก็ยังมีความคิดแบบนี้อยู่อ่ะ
ใช่ ใช่ มันก็จะไม่
ใช่ใช่
มันไม่ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เกิดการเปลี่ยนแปลง
เราก็รู้สึกว่าอ่ะเรื่องแบบนี้เราควรพูดแล้วเราก็มารื้อมาถอนให้มันเห็นเนาะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากอะไรถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เข้าใจก็ตามตอนนี้มันก็ยังเป็นปริศนาธรรมอยู่ว่าหัวนมเป็นอะไรแต่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดแล้วถ้าใครยินดีที่จะทำมันเราคิดว่าสิ่งนี้คือการต่อสู้ค่ะการต่อรองกับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมการต่อรองกับความชายเป็นใหญ่การต่อรองกับศีลธรรมขนบหรือร่างกายตัวเรา
อืม
การโนบาเป็นการต่อรองที่
อืม
impact แล้วคนที่โนบาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องเสียอะไรนะเขาก็ทำแบบนั้นมันคือการต่อสู้มันมีแรงปะทะอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นการต่อสู้จริงๆสำหรับเรา
ถ้ามีเรื่องไหนสงสัย หรือมีเรื่องราวอะไรที่อยากแลกเปลี่ยน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง หรือ #HumanBeingPodcast แล้วเราจะนำมาพูดคุยกันใน EP ต่อๆไป แล้วพบกับพวกเรา Human Being Podcast ทุกวันพุธ1ทุ่มตรง สามารถติดตามฟังพวกเราได้ที่ YouTube Facebook Spotify SoundCloud Podbean และ Castbox แล้วพบกัน สวัสดี